Uh, so I'm only going to speak in English, okay? ฟังรู้เรื่องได้ไหม จะพูดแต่ภาษาอังกฤษ ไม่ใช่ครับ จะพูดภาษาไทยนิดหน่อยนะครับ พูดพูดได้แต่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ผมกับภรรยาภรรยาชื่อแอมเบอร์นะครับ ขอลุกขึ้นหน่อยนะครับ แล้วก็ลูกชายเคเดนกับแชนเลอร์ แล้วก็ลูกสาวฮาดาซาแล้วก็เรามีลูกอีกสี่คน คนโตคนโตอายุ ยี่สิบเจ็ด แต่งงานกับคนใต้นะครับ เขาเป็นคนใต้เขาแหลงใต้ชัดมากเรียบเลย แล้วก็คนที่สองแต่งงานกับคนฝรั่งและมีลูกคนหนึ่ง คนโตมีลูกสามคนแล้ว คนที่สองมีลูกคนหนึ่ง แล้วก็คนที่สามเป็นบุตรบุญธรรมไทย เป็นคนหาดใหญ่ ตอนนี้เขาอยู่ที่ซานฟรานเขาศึกษาเป็นเชฟอยู่ แล้วคนที่สี่เป็นคนไทยเหมือนกัน เขาเป็นลูกบุญธรรมไทย เป็นคนนราธิวาสเป็นคนสุไหงโกลก เขาอายุสิบเอ็ดเขาอยู่ข้างบน ตอนนี้นมัสการกับคนไทยอยู่ แล้วก็คนที่สี่คนที่ คนที่ห้าคนที่หกคนที่เจ็ดเป็นคนที่คลอดเองนะครับ <laughs> ก็เลยเรามีครอบครัวใหญ่มากเลย มีลูกเจ็ดคน มีหลานสี่คน แล้วอาจจะมีหลานอีกหลายคนได้นะครับ แต่เป็นดีมากเลย เพราะว่าพระเจ้าให้เรามีโอกาสที่จะมีลูกเต็มบ้าน หลานเต็มเมือง แหลนเต็มโลก <laughs> ใช่ไหมครับ ก็เป็นโอกาสใหญ่มาก แต่ว่าประมาณ ยี่สิบ ปีที่แล้ว เราไม่เคยมีนิมิตแบบนี้ ไม่เคยเห็นภาพว่าเราจะมีลูกเยอะ เพราะว่าในช่วงเวลานั้นผมกับภรรยาแยกกันอยู่ ครอบครัวมีปัญหาใหญ่มาก ถึงแม้ว่าเราขาดความรักซึ่งกันและกัน เราไม่รู้ถึงความรักที่แท้จริง เราตามหาความรักตลอด แต่หายากมาก ถึงแม้ว่าทั้งสองท่านไม่มีความรักลึกๆซึ่งกันและกัน เราหย่ากันเมื่อลูกคนที่สองอายุสี่ขวบกว่า เราไม่ได้เลิกกัน แต่เราแต่ว่าเราแยกกันอยู่ เราไม่รู้เราจะคืนดีกันได้ไหม เราไม่เคยคิดว่าเราสามารถคืนดีกันได้ แต่วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ภรรยาของผมมีประสบการณ์กับความรักที่แท้จริง ความรักที่พระองค์จะประทานให้ภรรยา แล้ว ภรรยาทุกกันพลิกหมด ถึงแม้ว่าเริ่มต้น ร้อนรนเพื่อพระเจ้า เขาบอกว่าพระเจ้า เปลี่ยนแปลงชีวิตของดิฉัน ก็สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของสามีได้ เราไม่รู้พระองค์จะทำอะไรกับชีวิตของสามีได้แต่เรารู้ชัดเจนว่าพระองค์เปลี่ยนแปลงชีวิตของดิฉันก็เปลี่ยนแปลงชีวิตของ สามีได้ เริ่มต้นอธิษฐานเพื่อผม วันต่อวันแสวงหาพระเจ้าวันต่อวันใช้เวลากับพระองค์และบอกกับพระองค์ว่าพระองค์เจ้าข้าเราต้องการเห็นสามีเป็นคนชอบธรรมกลับคืนดีกันกับครอบครัว แต่ผมเป็นคนใจร้อนร้อนมากเลยนะครับผมเป็นคน โอ้สุดยอดเป็นคนเกเรมากเลย ผมไม่เอาพระเจ้า ภรรยาจะพูดกับผมทุกครั้งที่เราเจอหน้าต่อหน้ากันจะพูดว่าพระเยซูรักคุณ พระเยซูมีแผนการเพื่อชีวิตของคุณ พระเยซูรักคุณเออผมบอกว่าโอ้ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เออ ไม่เอาไม่เอาค่ะ ไม่เอาครับผมไม่เอาเลยก็เลยวิ่งหนีเลยผมวิ่งหนีจากครอบครัวผมวิ่งหนีกับรับผิดชอบผมวิ่งหนีกับทุกอย่าง ต้องการจะเป็นคนเกเร ชอบเกเรมากเลยผมชอบเที่ยวผมชอบยุงยาบายุงเหล้ายุงทุกอย่างเลยผมชอบมาก นะฮะ หลายคนจะบอกว่าชอบเหรอผมบอกว่าชอบมากเพราะว่าเป็นคนเกเรอยู่ในใจก็เลยอยู่ข้างนอกเป็นคนเกเรเหมือนกัน นะฮะ และไม่อยากจะถูกการเปลี่ยนแปลงภรรยาจะบอกว่าที่รักความรักที่คุณกำลังหาก็คือพระเจ้า ผมไม่เอาพฤศจิกายนวันที่หนึ่งปีหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดภรรยาพูดตรงกับผมเลย พระเยซูพูดกับดิฉันว่าคุณจะบังเกิดใหม่จะถูกกันพลิกฟื้นและจะเป็นนักเทศเพื่อพระเจ้า ผมบอกว่าถ้าจะเป็นอย่างนั้นนะ ผมบอกว่าถ้าผมต้องอยู่กับดิฉัน ผมตกนรกดีกว่า ผมไม่เอา ผมไม่เอาคุณผมไม่เอาลูกผมไม่เอารับผิดชอบและผมไม่เอาพระเจ้า ผมไม่เอาเลย ตกนรกดีกว่า หน้าของภรรยาไม่ถูกพลิกอยู่หน้าผม แต่กลับในห้อง การอธิษฐาน เริ่มต้นแสวงหาพระเจ้า วิงวอนพระองค์ ร้องไห้ ตอนเช้า ตอนบ่ายตอนเย็นตอนค่ำ ตอนเช้าตอนบ่ายตอนเย็นตอนค่ำไปทำงานมีเบรกอยู่จะเข้าห้องเบรกเลยจะกลับคุกเข่าอยู่หน้าพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าบอกไว้ว่าสามีของเราจะเป็นคนชอบธรรมจะกลับคืนดีกับเราเพราะพระองค์ทรงรักและเพราะพระองค์ทรงมีแผนการอันยิ่งใหญ่เพื่อชีวิตของเรา วันต่อวันภรรยาเริ่มต้นอดอาหารบอกว่าจะไม่กินข้าวจนถึงสามีกลับใจเสียใหม่ วันที่สามสิบสอง ที่ภรรยาไม่ได้กินข้าวเป็นวันที่ยี่สิบสามพฤศจิกายนปีหนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ผม ช่วงเวลานั้นเรามีลูกชายสองคนลูกชายสองคนอยู่ที่พ่อภรรยาไปโบสถ์ ผมต้องส่งลูกไปโบสถ์ของภรรยาผมไม่อยากไปโบสถ์เพราะว่าโอ้เข้าโบสถ์กับคนคริสเตียนเข้าบ้าเลย เขาเป็นคนบ้ามากเลยเพราะว่าทันใดนั้นที่เข้าโบสถ์เขาจะมาทักทายกันอยากคุยกันอยากจะนำเรามารู้จักพระเจ้าผมไม่เอาเลย ผมบอกว่าโอ้สุดยอดเลยไม่อยากไปโบสถ์ ไม่อยากไป ไม่อยากไปจริง แต่ไป ส่งลูกผมรออยู่หน้าโบสถ์อยู่หน้าคริสตจักรคริสตจักรมีประมาณ สองพันสามร้อย สองพันสี่ร้อย คน เป็นตึกใหญ่ มีคริสเตียนเยอะมาก ผมรออยู่ที่ประตูหลังคริสตจักรรออยู่ดูในกระจกแบบนี้แหละ ภรรยาอยู่ไหน คนนี้อยู่ไหน ก็เลยเจอ แต่ภรรยาไม่ออกมาข้างนอกมารับลูกมารับลูกผมต้องส่งลูกเข้าไป ก็ส่งลูกเข้าไป คุณเคยคิดในสมองจะพูด คำหนึ่งแต่ เปิดปากและคำอีกออกออกจากปากไหม ผมไปนางผมเข้าไปจะไม่นางกับภรรยาจะส่งลูก นางอยู่กับภรรยาแล้วก็กลับ แต่ผมบอกว่าขอโทษครับนางได้ไหม ผมตกใจอยู่อยู่แหละทำอะไรไม่ต้องนางไม่ต้องนางอยู่ค่ะ รีบรีบวิ่งจากที่นี่เลยเพราะว่าผมรู้แล้วคริสเตียนบ้าแล้ว ภรรยาบ้าอยู่ไม่เอา ไม่อยากจะยุ่งกับคนคริสเตียนเลย แต่ว่าผมนั่ง เขาเริ่มนมัสการเหมือนร้องเพลงเมื่อกี้เสียงดังมากแบบ สุดยอดทุกคนรู้สึกสบายใจมีความสุขมากแต่ผมแบบ โกรธมากแบบโอ้สุดยอดไม่อยากฟัง นั่งอยู่ เพลงเดียวผ่านไป ศิษยาภิบาลลุกขึ้นเดินมาข้างหน้าเขาบอกว่า ผมเป็นศิษยาภิบาลที่นี่ยี่สิบห้าปีแล้ว ไม่เคยหยุดนมัสการพระเจ้าในช่วงเวลานี้ แต่พระเจ้าเตือนใจของเราเมื่อกี้ว่ามีผู้ชายคนหนึ่งอยู่ในห้องนี้กำลัง ตามหาการแก้ปัญหาของตนเอง และถ้าคุณจะเปิดประตูให้เรา เข้ามาในชีวิตของคุณเราจะช่วยให้ชีวิตของคุณ ได้รับการพลิกไปหมด ทันใดนั้นที่ผมได้ยินเสียงนี้ ผม อะไร มันร้องไห้ใหญ่มากถึงแบบ พูดไม่ออกร้องไม่ออกไม่รู้จะทำอะไรผมลุกขึ้นวิ่งข้างหน้าเลย มีแต่สามคนผมจำชัดเจนมีแต่สามคน ออกไปผมวิ่งข้างหน้าแบบนี้แหละมีเวทีสูงมากผมนั่ง เวทีสองที่สอง นั่งไว้ยกมือ ผมบอกว่าพระเจ้า ถ้าพระองค์รู้จักชีวิตของเรา ลึกขนาดนี้ และรักเรา มากขนาดที่จะให้พระเยซูคริสต์ตายบนไม้กางเขนเพื่อเรา ชีวิตของเรา เป็นของพระองค์ เราเอาไปให้หมดเลย และ ทันใดนั้นผมบังเกิดใหม่ เป็นคนละคน ผมไม่เอายาบาผมไม่เอาเหล้าผมไม่เอาผู้หญิงผมไม่อยากเป็นเป็นเป็นคนแบบนั้นแหละ ไม่อยากจะเป็นคนเกเรผมอยากเป็นคนชอบธรรมจริงผมอยากเป็นคนที่พระเจ้าสามารถใช้ชีวิตของเราได้ถ้าเราจะร้อนรนเพื่อพระเจ้าตั้งเวลานั้นชีวิตของผมทุกกันพลิกถึงแม้ว่าวันนั้นผมบอกกับภรรยาว่าเราต้องคืนดีกันวันนี้แหละ วันนี้แหละ วันนี้ ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ เป็นเกือบยี่สิบปีแล้ว ไม่กี่เดือนผ่านไปนะครับ สองคนแสวงหาพระเจ้า บอกว่าชีวิตของเราเป็นของพระองค์ เราไม่รู้จะทำอะไรกลับไปทำงานเดิมได้ไหมเรารู้สึกว่านั่นไม่ใช่ ไม่ใช่ชีวิตของเรา เราต้องเสียสละทั้งหมดเพื่อพระเจ้าเพราะพระองค์ทรงรักเรามากขนาดนี้โดยพระเยซูคริสต์เสียสละทุกอย่างเพื่อเรา เก้าเดือนผ่านไปหลังจากที่เราบังเกิดใหม่สองคนบอกว่า เราจะไปโรงเรียนพระคัมภีร์ สามปีผ่านไปนะครับหลังจากที่เราจบโรงเรียนพระคัมภีร์ เราบอกว่าพระเจ้า จะใช้ชีวิตของเราอยู่ที่ไหน พระเจ้านำเรามาที่เมืองไทย นะครับพระเจ้านำเรามาที่เมืองไทย เพราะความรักของพระองค์เปลี่ยนแปลงชีวิตของเราไป เราได้ทราบว่าพระเจ้าสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของคนอื่น ได้เหมือนกัน ทำให้จิตใจของเราร้อนรนเพื่อพระเจ้า พี่น้องทั้งหลายผมได้ผมทราบได้นะครับเราทุกคนเจอสถานการณ์ในชีวิตของเรา บางครั้งมันเป็นสถานการณ์ง่ายๆเราสามารถแก้เองได้ แต่มีหลายสถานการณ์เกิดขึ้นในชีวิตของเราถึงแม้ว่าเราไม่สามารถแก้ปัญหานั้นได้แต่ถ้าเราจะแสวงหาพระเจ้าถ้าเราจะร้อนรนเพื่อพระองค์ถ้าเราจะใช้เวลา คุกเข่าวิงวอนพระองค์แสวงหาพระองค์เราจะได้เห็นการพลิกฟื้นเพราะความรักของพระเจ้ามั่นคงไป ผมขอบคุณมากที่เรามีโอกาสที่จะมาร่วมกันตอนเช้านี้นะครับ มาเป็นพยานในสิ่งที่พระเจ้าทรงทำ มีหลายหลายหลายเรื่องที่เราสามารถบอกได้แต่ทราบว่าอาจารย์มี ถ้อยคำจากพระเจ้าในจิตใจที่ต้องแบ่งปันให้คุณเพื่อจะทราบว่าความรัก มีมากจากพระเจ้าเพื่อเราจะมีความรักซึ่งกันและกัน ขอพระเจ้าอวยพรเสริมกำลังนะครับ
ฮาเลลูยา